พระดำรัสของพระองค์พิสูจน์จนเห็นจริงแล้ว และผู้รับใช้ของพระองค์ก็รักพระดำรัสนั้น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ 19 เมษายน 2022 นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้ อยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 12 ข้อ 25 กล่าวไว้ว่า ความกระวนกระวายในใจคนถ่วงเขาลง แต่ถ้อยคำที่ดีทำให้เขายินดี และในพระธรรม อิสยาห์บทที่ 41 ข้อ 10 กล่าวไว้ว่า อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 11 ข้อ 28 ถึง 30 กล่าวไว้ว่า บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยน และใจอ่อนน้อม และจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพัก ด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะ และภาระของเราก็เบา คุณผู้ฟังที่รักคะ ทำไมเราจึงกังวล ถ้าการกังวลเป็นเกมกีฬาประเภทหนึ่งนะคะ ใครหลายคนคงเป็นผู้เล่นที่มีมูลค่าสูงมากในทีม คุณพอจะนึกออกใช่ไหมคะว่า มันยากมากที่จะไม่กังวล เมื่อปัญหามารุมเร้าอยู่รอบตัวของเรา คำว่ากังวล มีความหมายหลายอย่างในพจนานุกรมนะคะ ความหมายที่เราพูดถึงในแผนการอันนี้คือ การทรมานตัวเองด้วยความเป็นห่วงเป็นใย และความกระวนกระวายทุกครั้งที่พวกเราวิตกกังวล เรากำลังทรมานตัวเองนะคะ ไม่มีใครบังคับให้เราทำหรือทำสิ่งนั้นกับเรา แต่เราทำสิ่งนั้นกับตัวเองต่างหากล่ะค่ะ เมื่อเรากังวลนะคะ เราก็กำลังอนุญาตให้ตัวเองจมอยู่กับสถานการณ์ที่ยากลำบาก ความกลัวที่ท่วมท้นและความเครียดอื่นๆที่ทับถมเราลงมา เราหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่เรากำลังเผชิญหน้าจริงหรือ สถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น โดยที่มันอาจจะ ไม่มีวัน เกิดขึ้นเลย ความกังวลเป็นสาเหตุให้เกิดความเครียดขึ้นทางร่างกาย มันทำให้เรานอนไม่หลับ ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ การอยากอาหาร และทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของเราแย่ลงด้วยค่ะ คุณผู้ฟังที่รักคะ พวกเรามีแนวโน้มที่จะกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่มีค่า กับเรามากที่สุด มันเป็นจุดที่เราไว้ใจพระเจ้าน้อยที่สุดด้วย เมื่อเรารับแรงกดดันมากขึ้นนะคะ เราจะอยู่ในภาวะเครียด เรากังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้เราเครียด บางสิ่งที่เราเผชิญที่บ้านหรือที่ทำงาน กับเพื่อนหรือคนในครอบครัว หรือความกลัวที่มาครอบงำจนกระทั่งเราเอาชนะไม่ได้ ต่างส่งผลกระทบต่อเรา และเมื่อเรารู้สึกเครียดนะคะ เราก็แสวงหาหนทางที่จะรับมือกับมัน บางคนเลือกที่จะปฏิเสธไม่รับรู้ บางคนเลือกใช้สารเสพติด บางคนเลือกที่จะใช้ความกังวลเป็นเครื่องมือในการรับมือ ลองจินตนาการว่าความกังวลคือไฟ ยิ่งเราปล่อยให้ความกังวลมาครอบครองความคิดของเรามากเท่าไหร่นะคะ เรายิ่งเพิ่มเชื้อเพลิงให้กับไฟ ความกังวลมากเท่านั้น ยิ่งทำมากขึ้น กองไฟที่เราต้องดับก็จะกองใหญ่มากขึ้นค่ะ ความกังวลของเรามุ่งไปยังสิ่งที่อาจเกิดขึ้น ความจริงก็คือ ถ้าคุณกังวลเกี่ยวกับมัน มันจะควบคุมชีวิตของคุณ มันไม่ได้ช่วยอะไรนอกจากทำให้ปัญหานั้นใหญ่ขึ้น สมมุตินะคะว่าเราไม่ได้กังวลเลย เราจะมีเวลาเพิ่มขึ้นมากในแต่ละวัน ที่เราจะทุ่มเทให้กับสิ่งที่เป็นประโยชน์ และสร้างความแตกต่างได้อย่างแท้จริง ค่าตอบแทนจากการลงทุนนี้ก็จะมากมายอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ เราจะมีพลังทางความคิด และทางอารมณ์อยู่จำนวนหนึ่งในแต่ละวัน เราไม่ควรจะมอบมันให้กับความกังวลนะคะ อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่พระเยซูตรัสเกี่ยวกับความกังวล เราจะหยุดวงจรที่เป็นพิษนี้ได้อย่างไร และเราจะไม่ให้มันเข้ามาในชีวิตของเราได้อย่างไร คุณผู้ฟังที่รักคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันค่ะ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ทรงเป็นความรักความเมตตา พระองค์เจ้าค่ะ ขอขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงรักเมตตาพวกเรา ขอพระองค์ทรงช่วยพวกเราให้มีหัวใจที่อยากรู้จักและแสวงหาพึ่งพาพระองค์ในทุกๆเรื่อง ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสริมกำลังและช่วยพวกเราให้รู้จักวางและมอบภาระหนักไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธานุภาพของพระองค์ ให้เรามีความชื่นชมยินดีอยู่เสมอ เพื่อถวายเกียรติแด่องค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้นะคะ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้เราต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ และพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ